พฤหัสบดีสีแสดสีแสดก็คือสีอะไรคะสีส้มนั่นเอง
นั่นนี่นั่นนี่
แล้วคนนกเขียน ครับ ผมเขียนพอไหม
ผมเขาขอผมถูกไหม
ผมเขียนพอไหม
ครับ
ผมเขียนพอได้ นั่นแหละค่ะ ได้ไหมคะเออได้ใช่ค่ะ
ครับคุณรอผมด้วยได้ไหมอ่ะ
ครับคุณครูรออยู่คุณยังไม่ไปไหน
ได้ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่พอนะคะนักเรียนเว้นคำว่าที่ช่องเดียวก็พอวันนี้วันที่เก้าเลขไทยใครลืมแล้วเลขเก้าเป็นยังไง
ไม่ลืม
ไม่ลืมเก่งมาก
ไม่ลืม
และพฤศจิกายนก็ยาวอีกแล้ว ยาวอีกแล้วเดือนนี้อ่ะเหมือนพฤหัสเลยมีพอพานกับรอเรือ
เออเออ
อ่ะพฤศจิใช้สอสาลา พฤศจิกายน
ยาว
พศพศย่อมาจากพุทธศักราชสองพัน
มาตาด้วย
ห้าร้อยหกสิบหก
กูก็ไม่เจอเลย แต่คุณพูดไทย
อ่ะ
มึงพูดไทยไม่รู้
เสร็จแล้วต้องเว้นบรรทัดกี่บรรทัดคะ
ลง
หนึ่งบรรทัดขีดเส้นใต้ใช้ไม้บรรทัดอ่ะไหนลองเขียนให้ครูดูทำหลายครั้งแล้วต้องเก่งแล้วตอนนี้จะได้ขึ้นปสองแล้วจับแน่นๆนะคะ จะได้ขึ้นปสองแล้วอันฟารีมานี่เขียนให้ถูกนะคะ บรรทัดต่อไป คำว่าเขียนเขียนยังไงแล้วนะใครจำได้
ขอแค่เราเขียน
ขอเอ็นเราเขียนตัวอะไรอยู่หน้าสุด
ขอเอ
สระเอถูกต้องเอาสระเอ
ขอ แล้วก็ขอ
เดี๋ยวก่อนค่ะขอไข่สระอี
สระอี รอยัก
ยอยักษ์ นอหนูเก่งจังเลยอ่ะขอเอียนอ
เขียน
อ่ะเขียนเลยค่ะเขียนเลยค่ะขอเอียนอเขียนขอเอียนอเขียน
ผมว่าไป
คำเขียนยังไงคำ
เรื่อง
กออามคำขอควายสระอามเขียนคำนี้เราเขียนคำสระอานะคะ
ก็ไปไปหน้ารถแต่ง
กออางอกลางเว้นสองช่องและคำที่สองกออายอ กายและกออายอกาย
ไปด้วยเดี๋ยวจะ
กออายอกายก็คือร่างกาย
ไปแล้วครับหนึ่งสอง
อ่ะเว้นสองช่องอีก
ยังไงที่แข็งแรง
อ่า
สองสอง
กอ อามอกาม
เอาคุณไม่บอกผมว่าว่าว่า เอ็มไม่บอกว่า
และสุดท้ายกออาว
เก้า
กาวกออาวกาวเอาสี่คำบรรทัดที่หนึ่งสี่คำค่ะ
คุณรอผมได้ไหม คุณรอผมได้ไหมไม่ไม่ได้
เว้นสองช่อง อ่าได้อันนี้เว้นสองช่องค่ะลูก เว้นไป กออามอกลาง กออายอกาย กออามอกาม กออาวกาว อ่าในอันที่หนึ่งใครอ่านได้พอไหมคะ กออามอกามโอเคต่อไปที่สองกอกอกอก่อนกออายอกายอันที่สามกออามอกามสุดท้าย กออาวกาวต่อบรรทัดที่สองค่ะ กอไก่เหมือนเดิม
ก็จะอ่านเหมือนเดิม
สระอาเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนตัวข้างหลังอ่ะกออากากากเพชรกากมะพร้าวกากเพชรหรือว่ากากอาหารนะคะ
เดี๋ยวว่าเตะบอลไปได้เลย
ต่อไป
เฮ้ยกู ไม่รู้เห็นไม่เห็น
กออาบอกาเจอบอใบไม้ต้องปิดปากบอใบไม้อยู่ข้างหลังต้องปิดปากกออาบอกากออาบอกา ไปได้ยังคะ ได้แล้ว อ่ะต่อไปดอเด็กบ้างกออาดอกา กออาดอกา กออาดอกา
ให้โอกาส
อ่าให้โอกาสแต่ว่าโอกาสไม่ใช่ใช้ดอเด็กนะแต่ว่าอ่านออกเสียงโอกาสได้นอหนูกออานอการกออานอการ
ครูครับเรื่องของผม
นะ
ไม่รู้พันไหนหมดเลย
พันไหนอะ พันไหนอะไรคือพันไหน อ้าวแล้วทีนี้ครูจะเขียนเป็นยอยักษ์ใส่ยอยักษ์ ใส่ยอยักษ์ค่ะ
โย
ยอยักษ์สระอา และงองูยอยักษ์สระอางองูยออางอยางรู้จักยางไหมคะ สายยาง
ที่ยา
ที่ยางเวลาไปเก็บที่ยางหอมไหม
ไม่หอม
ไม่หอมเลยที่ยางยางนกก็ได้ ยออางอยา อ่านพร้อมๆกันว่ายางยางยางยอดมากก่อนต่อไป ยอยอยักษ์เหมือนเดิมยออายอ ยายเก่งมากแล้วตอนนี้อ่านได้หมดเลยยออายอยายคุณยายคุณยายแก่ยังคะแก่แล้วแต่คุณยายบางคนยังเป็นสาวอยู่เลย
โอ้ตายแล้ว
ยายยออายอยายอ่าผ่านต่อต่อไป อ่าต่อไปยอ อาโมยามมอมาต้องปิดปากยออาโมยามยามแปลว่าอะไรคะยาม
ยังเฝ้า
ยามเฝ้าอะไรเฝ้าประตูเฝ้าโรงแรมเป็นยามใครใครอยากเป็นยามบ้างไปเฝ้าประตูสวัสดีครับมาใคร อ่าได้กันด้วยอ่านั่นแหละเป็นเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะต่อไป ย่อดูสิคำนี้ใครอ่านได้ย่ออาวอ
ว้าว
ยาวยออาวอยาวยออาวอยาวแขนยาว
เสื้อยา
เสื้อแขนยาวต่อไป กอดยาวถูกต้องกอดยาวอ่าครูบอกว่ากอดยาวต่อไปยอ อากอยออากออะไรอยู่ ยาก สระมั่วและสระสระอะไรสระยากยออากอยากแต่วันนี้เขียนยากไหมไม่ยากจิ๊บจิ๊บสบายสบายจิ๊บจิ๊บยออากอยาก ต่อไป ยอ
ไอ้นี่มันเขียน
ยอไปไหนยอยักษ์หายแล้วยอยักษ์เยอะจริงๆเลย ยออากอ ยออากอยากแปลว่าอะไรยาก ยากปากเป็นยากไม่มีความหมายยากไม่มีความหมายไม่มีความหมายนะคะยากไป ต่อไปยออาดอยาดญาติออกเสียงว่าญาติยออาดอญาติ
ยาด้วย
อ่ามารยาทแต่ว่าของจริงเขียนแบบอื่นอ่านญาติและสุดท้ายจบด้วยนอหนูยออาโน
ยา
ยออาโน นะครับยออาโน ยานยออาโนยานยานอวกาศหรือว่าหรือว่าวิญญาณเหรอคะหรือว่าของมันยานยาวมันยานยออาโนยาน ยาน อ้าว เสร็จแล้วยังคะ โอ้ยวันนี้เขียนได้เยอะเลยปหนึ่งเก่งมากวันนี้อ้าวอ่านตามคุณครูอ่านตามคุณครูเอาแบบเอาแบบไม่สะกดนะกาย กาย กามกาวกากกากาการยางยายยามยา ยากยากญาติและสุดท้ายอะไรคะ
อีเจ้า
ญาติอ้าวต่อไปนอนบ้านไม้โทบ้าน
พอมา
ฉันอยู่บ้าน
ฉันอยู่บ้านฉันอยู่โรงเรียนฉันอยู่ภูเก็ต
ฉันอยู่บ้าน ฉันอยู่บ้านกับใคร
อยู่บ้านกับแม่
กับพ่อแม่พออพอไม้เอกพ่อมอแอแม่ไม้เอกแม่ใครเขียนพ่อแม่ยังไม่เป็นบ้าง
พ่อช่วยด้วย แม่ โอ้แม่ ตา
ต้องเขียนคำว่าพ่อแม่เป็นแล้วนะพอพอไม่เอกพ่อมอแอแม่ไม่เอกแม่พ่อแม่
พ่อแม่พ่อแม่ให้ภูผามาอีคนอยู่ไป่จัดป้า
ฉันอยู่บ้านกับพ่อแม เออขอเอาขาวไม่โท
ค่ะ
อ่าที่ตักข้าวใส่ในอะไรคะ
ค่ะ ใส่ในจาน ใส่ในจาน
ใส่จานที่ตักข้าวใส่จาน
แล้วก็ใส่ในปากด้วย จานจะยก
สีบออายอบายสออีสีระบายสีน้องวาดรูประบายสีใครเขียนเสร็จแล้วให้ขีดเส้น